ชื่อเจมส์นะคะ หรือว่า LapisLazuli ค่ะ ทุกคนจะรู้จักในชื่อคอสเพลเยอร์
วันนี้มาในธีมอะไรครับ
วันนี้คล้ายๆนักเรียนญี่ปุ่น
นักเรียนญี่ปุ่น
แต่ก็อายุเกิน
นักเรียนญี่ปุ่น
แต่ก็อายุเกิน
เราอย่าไปคิดอย่างนั้น
เออ
คุณยังได้อยู่นักเรียนญี่ปุ่นเวลาเขาทักทายกันยังไงพอดีเจ้านายผมเป็นญี่ปุ่นเหมือนกัน
ได้อยู่ จริงเหรอญี่ปุ่น
ครับผมฮะ
เดี๋ยวอโนนี่
เออ
พูดได้
โน
กินข้าวหรือยังถามกินข้าวยังได้ไหม
นะ
อย่าไปยุ่งกับเขา
คุณได้
เออ
เฮ้ยถามเขาก่อนเขา
เออ
โกฮังทาเบมัชตะกะ พี่ต้องตอบว่ากินแล้วเหรอ
จริงแล้วครับจริงแล้วครับ ครับผมนะฮะแล้วก็เราจะมาแนะนำแขกรับเชิญของเรานั่นเองนะครับผม
แนะนำกันไปแล้วเปล่าเบรกเมื่อกี้
นะ อ่ะ
เบรกเมื่อกี้แนะนำไปแล้ว
เอาแนะนำไปแล้วใช่ไหม
แนะนำอีก
โอเคแนะนำไอ้เหี้ยมึนตูน
กลัวไม่รู้จักกลัวไม่รู้จัก
เราเนี่ยอะไรเนี่ย
สวัสดีครับเนี่ย
สวัสดีครับผมว่าใส่แมสอาจจะพูดไม่ถนัดเอาลงสักนิดนึงนะครับขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการเกรียนเกมเมอร์รายการเกมคนเกมนะครับอยู่กับวินแล้วก็
เอาลงสักนิดหนึ่ง เกียนเกมเมอร์ครับ ยามนั่นเอง
วันนี้เราอยู่ที่ไหนครับพี่ยามครับ
โอ้โหอยู่กันที่มินิการ์เด้นครับผมนะฮะอยู่ในสามย่านมิตรทาวน์อีกทีหนึ่ง
ครับ วันนี้ที่เราอยู่เนี่ยครับเราก็จะพาแขกรับเชิญเนี่ยมาทำภาพในความทรงจำของเขาที่เขาไปเที่ยวสวนไปเที่ยวบรรยากาศอะไรดีๆมาเก็บไว้ในขวด
โอ
เวลาเค้รียดๆเดินมาเฮ้ย
เออ
โอ้โหเราเคยไปเที่ยวมา
เออ
วันนึงเนี่ยปีนี้เราทำกันได้วันหยุดเราไปเที่ยวใหม่เพื่อเก็บความทรงจำของเราไปเรื่อยๆ
อ๋อเครียดก็ทำโอ้กูต้องทำอีกขวดแล้ว
อ่ะวันนี้ครับเราจะมาดูความทรงจำของแขกรับเชิญของเราคนนี้
ครับ
ช่วงหน้าเราจะมาบอกว่าเขาคือใครครับไปฮะ ขอเสียงปรบมือต้อนรับแขกรับเชิญของเราด้วยนะครับคุณเจมส์ LapisLazuli ฮะ
สวัสดีค่ะ
ครับผม
แนะนำตัวอย่างเป็นทางการกับแฟนๆรายการเกมเกมหน่อย
สวัสดีค่ะ ค่ะก็ ชื่อเจมส์นะคะหรือว่า LapisLazuli ค่ะทุกคนจะรู้จักในชื่อคอสเพลเยอร์
เป็นคอสเพลเยอร์ที่เขาเรียกกันคือว่าคุณ
อืม
stream ไปอาจจะแต่งคอสเพลย์บ้างบางวัน
ก็มีบ้าง
วันนี้มาในธีมอะไรครับ
วันนี้คล้ายๆนักเรียนญี่ปุ่น
นักเรียนญี่ปุ่น
แต่ก็
อ๋อ
นักเรียนญี่ปุ่น
อายุเกิน
แต่ก็อายุเกิน
เราอย่าไปคิดอย่างนั้น
เออ
คุณยังได้อยู่นักเรียนญี่ปุ่นเวลาเขาทักทายกันยังไงพอดีเจ้านายผมเป็นญี่ปุ่นเหมือนกัน
ได้อยู่ จริงเหรอญี่ปุ่น
ครับผมฮะ
เดี๋ยวอโนนี่
เออ
พูดได้
โน
กินข้าวหรือยังถามกินข้าวยังได้ไหม
นะ
อย่าไปยุ่งกับเขา
คุณได้
เออ
เฮ้ยถามเขาก่อนเขา
เออ
โกฮังทาเบมัชตะกะ พี่ต้องตอบว่ากินแล้วเหรอ
จริงแล้วครับจริงแล้วครับ
คุณพูดญี่ปุ่นได้จริงไหม
พูดได้ค่ะเพราะว่าหนูเรียนญี่ปุ่นมา
โอ้โห
ครับ
ถึงเรียนตอนมหาลัย
แน่นอน
ภาษาไทยคุณแข็งไหมตอนนี้
คุยไม่รู้เรื่อง
คุยไม่รู้เรื่อง
อ่านออกเขียนได้ไหมอ่านออกเขียนได้ไหม
ได้
ได้เออ
ได้นะวันนี้เรามีเกมให้เราเล่นเกี่ยวกับภาษาไทยเพราะว่าถ้าภาษาญี่ปุ่นพวกเราสองคน
ครับผม ภาษาไทย
ยากจัง
จะดูโง่ทันทีนะครับเพราะ
เออใช่
ญี่ปุ่นดีกว่า
เราไม่ได้เลย
ใช่แล้วนะ
อ่ะมาฮะเดี๋ยวโชว์เป็นเกม มันจะเป็นการสลับตัวอักษรแล้วให้คุณทายว่าคำนี้อ่านว่าอะไรครับ
เออ
หอยแครง
เออหอยแครง
ใช้ได้ปะ
โอ้โห
ดูเซียนวะละ
เออ
บอกเหรอ
เออบอก
เป็นการ
เป็นคำบอก
พูด
คำว่ารัก
เออโอ้โหเริ่มมาเว้ยเริ่มมา
แหลกเลยแหลกประมวลผล
แหลก
แหลกเลย
เพิ่งลงเครื่องบินมาครับอันนี้อะไรฮะ
รถบรรทุก
เออโอ้โหไม่ต้องใบ้เลยเนี่ย
ของอ่ะ
เอาเรื่อง
เห็ด
กินทุกวัน
เห็ดหูหนู
เออเห็ดหูกำลังเป็นข่าวดังเลยนะเห็ดหูหนู
ไม่ยาวจังอ่ะ
เอออ่อยอ่อยประโยคอ่อย
จีบหนูหน่อย
เออโอ้โหเอาเรื่องว่ะเฮ้ย
เอาเว้ยเอาเว้ย
กูยังไม่รู้เลยเนี่ย
ไปเขาไป
เอาฮะอันนี้เลย
เออ
เอา
อะไรใหญ่อะ
อะไรใหญ่อะ
อะไรใหญ่อะไรใหญ่
อะไรใหญ่
หมีใหญ่
เออหมีใหญ่
โอ้โหถือว่า
เป็นหมีไม่เล็ก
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 คุณเคยไปเที่ยวในสถานที่ไหนที่เป็นสวนๆแล้วคุณประทับใจไหมครับที่ญี่ปุ่นก็ได้นะ
ญี่ปุ่นเหรอญี่ปุ่นชอบมีโอ้หนูจำชื่อสวนอ๋อมันมีสวนตรงไอ้นี่ค่ะเป็นสวนสไตล์ญี่ปุ่นเลยนะเป็นแบบว่าอยู่แถวนาริตะ
อ่ะวันนี้ครับเราจะพาคุณเจมเนี่ยมาจัดสวนที่อยู่ในขวดให้คุณเจมเนี่ยรังสรรค์ออกมาเป็นภาพที่คุณเจมอยู่ที่สวนของนาริตะ
โอ้
ใส่ไปในขวด
ยกบ้านมาด้วยไหม
ไม่ต้องนี่มันเอาแค่สวน
เออ
อาจจะแบบสวนของคุณเนี่ยอาจจะเป็นแบบเหมือนแบบภาพที่คุณเห็นแล้ว capture ไว้ครั้งหนึ่ง
crop มาแค่นั้น
crop มา cap ไว้แล้วก็มาลองดูวาดลงไปใส่ไปในขวดเรามีผู้เชี่ยวชาญมาด้วยช่วงหน้าโอเคนะ
ครับ
ถนัดไหมในการจัดสวน
ไม่เคย
ไม่เคยอ่ะงั้นลุยฮะไป
ครับผมนะฮะแล้วก็เราจะมาแนะนำแขกรับเชิญของเรานั่นเองนะครับผม
แนะนำกันไปแล้วเปล่าเบรกเนี่ย
อ่ะ
เบรกเมื่อกี้แนะนำไปแล้ว
แนะนำไปแล้วใช่ไหม
แนะนำอีก
โอเคแนะนำ
กลัวไม่รู้จัก
เราเนี่ยอะไรเนี่ยมาถึงช่วงกิจกรรมของเรานะครับ ตอนนี้เนี่ยก่อนที่เราจะทำกิจกรรมอะไรก็แล้วแต่นะฮะเราจะต้องมีผู้ที่มีความเชี่ยวชาญผู้ที่มีความรู้ด้านนั้นจริงๆฮะขอเสียงปรบมือต้อนรับครูวีด้วยครับ
ครับผม ครับผม
สวัสดีครับครูวีครับ
สวัสดีค่ะ
ครูวีครับวันนี้ครูวีจะมาแนะนำในเรื่องของการทำสวนในขวดยังไงกันบ้าง
ครับ
ผมก็วันนี้เราจะมาจัดไซส์ขวดมินิมอลนะครับคือทรงเล็กสุดนะครับ
ทรงเล็กสุด
ก็คือเป็นการจำลองสวนในขวดนะครับคือสวนเล็กๆเนี่ยมาอยู่ในขวดแก้วนะครับรอบไปเล็กๆมาอยู่ในนี้ครับหนึ่งก็คือเราต้อง clean ขวดก่อนทำความสะอาดขวดก่อนนะครับเพื่อป้องกันเชื้อเดี๋ยวเราจะทำชั้นฐานดินนะครับ
ครับ
จะมีวัสดุอยู่นะครับตัวนี้เรียกว่า sphagnum moss นะครับเด็กๆเขาจะเรียกหมูหยอง
หมูหยองกินได้ไหมครับ
ไม่ต้องลองชิม
พี่อ้ำเอาเลย
รีวิวหน่อย
คุณสมบัติของเขาเนี่ยจะเก็บความชื้นนะคือเก็บน้ำให้พืชนี่แหละนะครับครีมนี่แหละครับตักตรงนี้เนาะหยิบครีมเข้าไปนะครับ
อ๋อ
นะครับถ้าเราเนี่ยด้านนี้เราถนัดด้านขวาก็เอียงปลายขวดมาทางด้านนี้นะครับก็ใส่เข้าไป เสร็จแล้วก็พอทำแบนเสร็จเนี่ยเราก็จะเติมเม็ดดินเข้าไป
ครับ
นะครับเม็ดดินก็จะเป็นชั้นที่2
อ๋อเป็น layer ที่2
เป็น layer ที่2ก็เติมใส่
มีความรู้ผมอะ
มี layer
มี layer ด้วย
พอเสร็จก็คือชั้นฐานดินเสร็จแล้ว
ครับ
พอ next step เราก็จะไปลงต้นไม้
อ๋อลงต้นไม้
ใช่
ลงต้นไม้นี่
เราต้องขึ้นต้นไม้ก่อนไหม
เราต้องขึ้นต้นไม้ก่อนไหม
ไม่แน่ไม่แน่
ใช่ครับผม
กูสตันเนี่ย
พืชปฏิภาณ
แต่ว่าตอนนี้ครับเราก็ต้องทำ2 layer ก่อน แต่ว่ากติกาเราให้มาทำแบบนี้มันก็ง่ายไป อุปกรณ์เนี่ยมีเยอะมากนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวเราจะมาจับไม้สั้นไม้ยาวกันว่าใครได้อะไรบ้างสีเหลืองคนละอันสีสีคนละสอง
ปึ๊บ
ปึ๊บ
สีเขียวแหมยื่นมาให้อย่างเงี้ย
เอานี่เอาไงเราโถก็ถืออยู่อย่างนี้
อันนี้อ่ะ
โอ้โหเอาคู่นี้เลย แล้วไงต่อ
แล้วก็ดูว่าเราได้อะไรบ้าง
ได้ช้อนกลาง
ช้อนใหญ่ไม้ไอติม
ได้ช้อนเล็กกับเครื่องปั่นโอ้สมใจกูแล้ว
ที่ชอบ เล่นมาตั้งนาน
เล่นมาตั้งนาน
คราวนี้มันถึงขั้นตอนที่เราต้องลงมือทำนะครับทุกอย่างห้ามใช้มือใช้อุปกรณ์ที่เรามีทั้งหมดเริ่ม
โอ้
เกมโชว์เหรอ
หยอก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 เฮ้ยเดี๋ยวพี่ยามเก่งเรื่องนี้พอใช้อะไรก็ได้นั้นแหละ
ไม่หรอ
เสร็จปั๊บติดน้ำสเปรย์น้ำมาแล้วนี่วันนี้ผมก็มีน้ำอยู่ใน คือถ้าเกิดอย่างนี้พี่ดามมันมีกติกาง่ายๆคือถ้ายอมแพ้เลยเนี่ย
ไม่กูไม่ยอม
โอเค
กูไม่ยอม
เฮ้ยเขาไปถึงต้นไม้แล้วอ่ะ
อ่ะหลังจากที่เราทำมาสักพักหนึ่งแล้วเดี๋ยวเราก็จะมาพูดคุยกับประวัติของเราหน่อยแล้วกันนะฮะคุณเจมส์ผมถามนิดนึงนะว่า เราเข้าวงการ stream มาได้ไง
ถามนิดเดียวเองเหรอไม่จริงหรอกพี่น่าจะถามเยอะ
ถามเยอะแน่นอนครับ
ตอนแรกหนูก็ชอบเล่นเกมอยู่แล้ว แล้วก็แบบหนูเคยทำพวกแบบว่าแพลตฟอร์มพวกไลฟ์พูดคุยอ่ะแล้วหนูก็แบบว่า ติดเกมไงช่วงหนึ่งแล้วก็ไม่ยอมแบบมาจัดรายการ แล้วเพื่อนก็เลยบอกอ่ะงั้นไป stream เกมไหมล่ะจะได้เล่นเกมไปด้วยคนจะได้ไม่บ่นด้วยว่าเองหายไปไหน นั่นแหละหนูก็เลยเริ่มไลฟ์เกม ค่ะ
แล้วก่อนที่มาเล่นเกมนี่ทำอะไรครับ
เล่นเกมมาตลอด
ตอนเรียนก็เล่นเกม
ใช่ค่ะ
เรียนที่ไหนฮะเรียนที่เมื่อกี้บอกว่าเรียนญี่ปุ่นเนี่ยเรียนที่ไหนฮะ
เรียนเกษตรค่ะ
ก็คือตรงข้ามก็มีร้านเกมรอคุณเอื้อคุณอยู่แล้ว ถือว่าเป็นจุดกำเนิดของการที่เรามาเล่นเกมไหม
ไม่หนูเล่นเกมเพราะว่าที่บ้านหนูพ่อชอบเล่นคุณพ่อชอบเล่น
คุณพ่อชอบเล่นเกมคุณพ่อสนับสนุนไหมครับตอนนั้น
ก็เขา ก็หนูจะว่าสนับสนุนเขาก็เอาหนูไปทิ้งไว้ร้านเกมแล้วก็แบบ
แล้วเขาไปทำธุระที่อื่น
แล้วก็อยู่นี่เลยลูก
อ๋อ
เจ้าของร้านเกมก็จะแบบ อีนี่มาอีกแล้ว
อ๋อ
และเราเนี่ยได้ใช้ภาษาญี่ปุ่นในการทำอะไรถึงเรียนญี่ปุ่นเนี่ยครับ
อ่ะคอสเพย์เนี่ยมันแน่นอนมันเป็นการ์ตูน เป็นเกมอะไรเงี้ยหนูชอบดูการ์ตูนไง ชอบเล่นเกมแล้วเกมมันชอบเป็นภาษาญี่ปุ่น อยากแบบ อ่านออกไง
อยากอ่านออกแล้วได้ข่าวคุณมีแบบเป็นล่ามอะไรอย่างนี้ด้วยเหรอครับ
ใช่ค่ะเพราะว่าจบญี่ปุ่นมาล้วนๆอะไรเงี้ยแล้วหนูก็แบบไปเรียนญี่ปุ่นด้วยใช่ไหม ก็แบบ ก็ทำเป็นล่ามฟรีแลนซ์
เป็นล่ามครั้งแรกนี่เป็นที่ไหนครับ
อ๋อตอนแรกทำเป็นบริษัทท่องเที่ยวค่ะ
แล้วหลังจากนั้น ทำไงถึงเลิกตรงนั้นไม่ชอบหรอหรือว่าไง
พอจบมามันก็แบบว่า มันแม่ก็อยากให้ทำงานประจำอะเนาะ เขาก็จะมองว่าแบบเอ้ยเรียนมาไปทำดิอะไรเงี้ยหนูก็ทำ
ทุกวันนี้เนี่ยด้วยความที่แม่อยากให้ทำงานประจำคุณเรียนมาคุณได้ไปทำงานประจำและตอนที่คุณทำงานประจำแล้วคุณจะย้ายไปเป็นสตรีมเมอร์เนี่ย
ก็ทะเลาะกัน
จริงเหรอแม่ว่าไง
เขาก็จะแบบ
แม่เข้าใจ
เดี๋ยวมันแบบทำแล้วมันไม่รอดเดี๋ยว มันจะแบบ มันไม่มั่นคงอะแหละมันเป็นฟรีแลนซ์ใช่ไหมล่ะเขาก็จะแบบบ่นๆหน่อยแล้วแบบเราก็ทำหนูก็ทำจริงจังแหละแล้วมันก็แบบรายได้มันก็เยอะกว่า
เดี๋ยวเรามาคุยกันต่อดีกว่า
ฮะแล้วระหว่างเติมเกมใน stream กับทางด้านของชุดคอสเพลย์เนี่ย อันไร เยอะกว่าเอียงไปทางไหนเยอะกว่า
หนูเรียกว่าหนูทำสองอย่างใช่ไหมก็แบบว่า ถ้า stream เนี่ย หนูว่าน่าจะเอนไปทางคอสเพลย์มากกว่าเพราะว่า stream เนี่ยบางทีอ่ะมันจะเป็นแบบว่าเกมที่ มีคนดู
อ๋อ donate มา
หนูอยากดูอยู่แล้วก็แบบจัดไปเล่นเกมนี้ให้ดูหน่อยส่งมาให้
อ๋อโอเค
ใช่ก็เลยน่าจะไม่ค่อยเปลืองมาก แต่ชุดคอสเพลย์เนี่ยหนูก็ลุยคนเดียวหมดไงส่วนมาก
ประมาณได้ไหม
ชุดคอสเพลย์มันแล้วแต่ชุดแล้วแต่แบบถ้าแบบแบบที่แบบอลังการพวกเกมอ่ะพวกเกมแบบมีดาบมีเกราะอะไรอย่างเงี้ยก็เป็นหมื่นนะ
เกม
และทำไมถึงเริ่มที่จะใส่ชุดคอสเพลย์ stream ครับ
อ๋อถ้าคอสเพลย์หนูแต่งอยู่แล้วใช่ไหมแล้วก็มันก็อารมณ์แบบว่าคนที่เขาติดตามหนูอ่ะเขาก็มีคนที่ชอบดูคอสเพลย์ไงบางทีเราก็แต่งมาแบบก็แต่งให้ดูแล้วก็นี่นะวันนี้แต่งเป็นตัวนี้อะไรเงี้ยแต่งเป็นตัวนี้แล้วก็มานั่งพูดคุยกัน มันก็แบบเปลี่ยนบรรยากาศไงปกติมากธรรมดา
เปลี่ยนบรรยากาศ
เปลี่ยนบรรยากาศ
พยายามชอบไหม
พอพี่พูดแล้วมันดูแย่ๆอย่างนั้น
เฮ้ย
แย่ๆอย่างนั้น
แย่ๆอย่างนั้น
เฮ้ย พูดผิดตรงไหนเนาะ รายได้ทุกวันนี้ที่ได้มาเนี่ยได้ให้คุณแม่บ้างไหม
หนูให้คุณแม่หมดเลยค่ะ
แล้วคุณแม่แบ่งสรรปันส่วนให้คุณแม่ คุณแม่ไงบ้าง
หนูให้คุณแม่ดูแลหมดเลย พี่เป็นอะไร พี่เป็นอะไรพี่โมโหเหรอ อะไรวะ
ไม่มึงจะทำงานไหม ทำงานไหม
สนุก
นี่กูพูดมาครึ่งชั่วโมงแล้วเนี่ย
ใช้สมาธิอยู่
นี่หนู
ไม่แข่งกันไปตายเลย
เอาไปตายดิ
ทีวีแชมเปี้ยนไป ผลงานของคุณ
อุปกรณ์เพื่อไปปัก
จัดดาวอยู่
จัดดาวอยู่แป๊บนึง
คือพี่ไม่ใส่แม่งสวยกว่าอีก
เอาเหรอเอาออก
คือมันมินิมอลน่ารักแล้ว
ไปหักของเขาเสร็จปุ๊บไม่ใช้ คุณแม่ คุณสนุกไหม
สนุก
ไม่เคยทำอะไรแบบนี้มาก่อนครั้งนี้เป็นครั้งแรก
สนุก
ไม่เคย
พูดความรู้สึกที่ได้มาจัดสวนในขวดครั้งแรกนะ
เนี่ยมันเรียกว่าหนูไม่ค่อยได้ทำ
อันนี้คุณได้กลับบ้านไปด้วยนะรู้ไหม
เออ
เอออันนี้ได้กลับบ้านคุณทำได้แค่นี้
คุณแม่
ได้กลับบ้านไปนะ
ภูมิใจ
ภูมิใจในฝีมือคุณ
ภูมิใจ ชงแบบนี้เหรอ
ก็ถือว่าเป็นสวนที่สวย แล้วแต่สไตล์ใครไม่มีใครผิดไม่มีใครถูกไม่มีใครสวยน้อยกว่าสวยมากกว่าหรอกคือจินตนาการเราแบบนี้
อืม
เราก็ว่าแบบนี้ถูกไหมเคยมีวันที่เครียดบ้างไหมในเรื่องของการ stream
เคยที่แบบมันมีช่วงหนึ่งที่แบบหนู stream ใน Facebook แล้ว reach มันตก
อ๋อ
แบบอย่างเพจหนู100,000ใช่ไหม
อ่า
แล้วแบบคนเข้าถึงมัน10,000
เขาบล็อกการมองเห็น
ใช่ใช่ใช่หนูก็แบบเอ้านี่ไม่มีคนดูแล้วทำทำไมวะ
อ่ะแล้วคุณมีวิธีการอะไรไหมโทรไปหาเฟซบุ๊กตอนนี้มีคนดูทั้งหมดกี่คนครับต่อครั้งที่ไลฟ์
คนดูเฉลี่ยก็100 200
100 200
แล้วแต่ช่วง peak ๆก็500-600ค่ะ
ปัจจุบันนี้มีแฟนเนี่ย
เดี๋ยวค่ะ
มีแล้ว
แฟนคบกันมานานไหมแฟนคอสเพลย์เหมือนกันไหมแฟนคอส
อ๋อ
แล้วแฟนเคยบอกเราไหมว่าเฮ้ยชอบคอสเพลย์อะไรแบบนี้ชอบไหม
เออ
ก็ชอบที่เราแต่งค่ะ แต่ว่าเขาไม่ได้แบบเขาไม่ได้ชอบเรามาจากคอสเพลย์
มีแบบนี้ไหมแบบเฮ้ยตัวเองวันนี้อยากเห็นชุดแบบนี้
เออ
ไม่มี request
วันนี้ request ชุดพยาบาลแล้วไงนะ
พี่ยาวเนี่ยประจำเลยนะ
เออเมื่อวานเพิ่งจัดชุดเมาคีไปเองโอ้โห
อ่ะพูดคุยประมาณนี้หอมปากหอมคอนะครับเดี๋ยวเราจะให้ครูมาสรุปให้กันแล้วกันว่าเป็นยังไงอะไรยังไงนะครับตอนนี้เชิญครูครับครูครับครูครับก็ให้ครูมาตัดสิน
เออตัดสิน
ไก่ของหนูน่ารักเนาะ
ตัดสินเลยครับครู
มีหลุมอุกกาบาตด้วยใช่ไหมครับ
ใช่
ตั้งใจ
ตั้งใจครับผม
อันนี้มี story นะเนี่ย
มี story ด้วย
อันนี้ก็ใช่ย่อยนะครับเนี่ย
อืม
นี่ครูไม่ติใครเลยเนี่ย
เออไม่ติใครเลย
คนเดียว
คนเดียวเลยยืนหนึ่ง
ปกติอาจารย์ให้เกียรติสตรีครับ
ให้เกียรติให้ผู้หญิงชนะ
เอาละ
บทลงโทษของเราวันนี้ครับพี่ยามาฟังให้ชัดครับ
ครับผม
เราจะให้เราสองคนนั้นเนี่ยเรื่องจัดสวนเรากินหินครับ
กินหินอันนี้เนี่ยนะกินได้ด้วยเหรอ
พี่ลองกินดูก่อนว่ามันแข็งอะ
ไม่ได้นะไม่ได้
กินไม่ได้นะ
ไม่ได้
แต่ว่าหินของเรานั้นมันจะทำมาจากช็อกโกแลต
โอ้มีทรายด้วยเอามีหินและทราย
จริงเหรอ
โรยไปเลยเยอะๆโรยให้หมดพี่ยามว่าชอบเครื่องเทศอ่ะ
มันดูเป็นศิลปะ
นั่นแหละ
กินข้าวมาหรือยังคะ
อ่ะโชว์ให้กล้องดูหน่อย
นี่ฮะ
นี่ครับ
หนูชิมได้ไหม
ก็
โอ้โห
อ่ะได้
ชิมด้วย
ชิมช้อนพี่ก็ได้นะ
ไม่เป็นไรค่ะ
อ่ะ
ขอคอมเมนต์หน่อย
ก็ไม่ได้แย่
เชฟของเราจะได้
กินได้นะ
ก็ไม่ได้แย่
กินได้
อร่อย
อ่ะสุดท้ายฝากช่องทางการติดตามหน่อย
ครับผม
เวลาอะไร stream อะไรบอกได้เลย
ค่ะ ก็มีแฟนเพจนะคะใน Facebook ก็เป็น LapisLazuli เลย แต่ทุกช่องทางของหนูอ่ะก็ชื่อเดียวกันหมดเลย
วันนี้ขอบคุณคุณเจมส์มากนะครับที่มาร่วมสู่รายการเรากับ GREANGAMER ฮะขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ก่อนที่เราจะลาจากกันไปครับพี่ยามใครอยากได้ของรางวัลต้องทำอะไรบ้างยังไง
โอ้โหบอกเลยฮะแชร์คลิปนี้นะครับผมนะเปิดเป็นสาธารณะเท่านั้นนะครับผมแล้วก็ติดแฮชแท็กด้วยให้ครบนะฮะไม่ว่าจะเป็นเกรียนเกม GREANGAMER ครับ RB88 RB88 Thailand Fan Club RB88 eSport นั่นเองฮะแล้วก็แคปหน้าจอเลยครับ ส่งมาที่ Line แอดนะฮะเกรียน_เกมนะครับ แค่นี้ก็ลุ้นรับของรางวัลจาก Sennheiser ได้เลยนะฮะ
โอ้โหคุณแจกรางวัลใหญ่อย่างเดียวเลยนะ
รางวัลใหญ่เท่านั้นนะ
เหลือเชื่อ
ขอบคุณสถานที่ด้วยนะฮะมินิการ์เด้นนะฮะสวนในขวดนั่นเองนะครับผมเนี่ยอยู่ที่ 3 ย่านมิตรทาวน์ชั้น 3 นะครับ ตรงมาในร้านเครื่องเขียน
เจอแน่นอนนะครับ แล้วพบกับรายการเราใหม่ได้ครับ กับรายการเกรียนเกมเมอร์ทางช่องทาง Facebook Fanpage เกรียนเกมนะครับ ทุกวันจันทร์แล้วก็วันพฤหัสบดี เวลาประมาณ 5 โมงเย็นเนี่ย เราก็จะอัปเดตคลิปกันแล้วกับ Facebook Fanpage เกรียนเกมฮะวันนี้เรา 3 คนต้องลาคุณผู้ชมไปก่อนครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เย้สมมุติใช่ไหมคือของเราอ่ะ เห็นคนอื่นเอารูปเราอ่ะไปใช้ในการหลอกคนอื่น เราเคยคิดไหมมีไอเดียมีไหมแบบเฮ้ยงั้นเราเอารูปเราไปหลอกคนอื่นเลยแล้วบอกว่าไม่ใช่ตัวเรา มีไหม
หลอกเป็นคนอื่นอีกทีหนึ่งเหรอจุกเหรอ
ใช่ คุณเคยไหม
หนูไม่เคยคิดแบบนี้มาก่อนเลยพี่แบบ
แสดงว่าน้องคิดไม่ถึง